นี่คือเหงื่อนะครับ ไม่ใช่น้ำนะ ระวังน้ำป่าไหลหลาก ระวังงูเขียวหางไหม้นะครับ ผมเดินทางมาที่เขาชะเมาเนี่ย ถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกมา ฝนตกหนักมาก เจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นนะครับ คลิปที่ทุกคนได้ดูอยู่เนี่ย เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมเดินทางมา ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ น้ำตกเขาชะเมานะครับ พาทุกคนมา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ขึ้นเขาบ้างนะครับเที่ยวน้ำตกบ้างนะ ครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะไปเรื่อยๆทริปนี้เป็นทริปที่เหนื่อยมากนะครับ ทำไมนะเหรอ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ สอดแทรกเข้าไปในคลิปก็แล้วกัน คือก่อนหน้านี้ผมป่วยนะครับเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ แต่ก็ได้รับการผ่าตัดแล้วล่ะนะ ผ่าตัดมาได้ปีกว่าๆแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะฮะ ข้างล่างได้ยินเสียงน้ำชัดเจนเลยนะครับ เสียงน้ำดังสนั่นเลย ก่อนหน้าที่ยังสบายดี ผมไม่เคยคิดที่จะ ทำเรื่องแบบนี้เลยนะ อยู่ใน safe zone ตลอด แต่พอตัวเองป่วยแล้วก็หายป่วย ก็อยากจะ ทดสอบตัวเองนะ ว่าสุขภาพร่างกายเนี่ย ยังไหวไหมนะฮะ ถึงวังหนึ่งแล้วครับ โหยังเหนื่อยอ่ะ อีกสองร้อยเมตร ถึงวังมัจฉานะฮะ แสดงว่าวังหนึ่งเนี่ย ลงเล่นน้ำได้นะครับ แต่ห้ามกระโดดว่างั้น นะฮะ น้ำลึกสองเมตรเลยนะ ดูทางขึ้นจะไปชั้นที่สองนะครับ ค่อยๆหดขึ้นไปเรื่อยๆ ไป มองไม่เห็นข้างทางเลย ดูข้างทางนะครับ ทึบเลย ไป เราต้องผ่าน ซอกตรงนั้นไป ถึงแล้วครับ วังมัจฉา เดี๋ยวผมพาไปดูปลานะ อีกสามร้อยยี่สิบเมตรนะฮะ ถึงจุดที่สามนะฮะวังมรกต ผมพาไปดูปลา ผมอยากจะบอกทุกคนว่า หาเวลาเที่ยวบ้าง อะไรบ้าง อย่าอยู่ใน safe zone เหมือนผมแต่ก่อน ผมเชื่อว่ายังมีอะไรอีกมากมาย ที่เรายังไม่เคยเจอ ออกมาค้นหากันนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคน ที่ท้อแท้ กับโลกปัจจุบัน หรือแม้ว่าในเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวนะฮะ แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพนะครับ ผมแต่ก่อนเนี้ย ซึ่งไม่เคยที่จะกล้าไปไหนมาไหนคนเดียวเดินทางคนเดียว ผิดกับทุกวันนี้นะ ที่ตรงไหนที่อยากจะไปอยากจะลองไป ผมไปเลย ซึ่งไม่รู้ความกลัวมันหายไปไหน เป็นเพราะว่าที่ผ่านมา ผมไม่เคยออกเดินทางเลยก็ว่าได้ ไป เราไปจุดที่สามกันต่อ น่าจะไหว ไป ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขึ้นไปต่อนะครับ เดินคนเดียวเลยนะฮะ ไม่มีเพื่อนเลย เอาเรื่องเลย ทางมัน ยิ่งไกลมันก็ยิ่งชันไปเรื่อยๆนะครับ พักไม่รู้กี่รอบแล้ว บอกเลยว่า คนที่จะ มาเดินเทรลนะครับ มา ซ้อมเดินป่าอะไรประมาณนี้ ผมว่าได้เป็นอย่างดีเลยนะ แค่สองชั้นกว่าๆเองนะ ผมก็ บอกเลยว่าแทบแย่เลยฮะ อีกประมาณ สามร้อยเมตรนะอุ้ยล้ม สามร้อยเมตรน่าจะ ถึงชั้นที่สามนะครับ โอ้ ทางมันเป็นโขดหิน แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ย ขณะลงเสียงอยู่ ผมกลับจากเขาชะเมาได้ สองสาม วันนะครับ ผมยังไม่หายเหนื่อยเลย นะฮะ ตอนที่ผม ขับรถกลับกลับพัทยา รถติดไฟแดงอยู่นะ ผมหลับเฉยเลยนะ ช่วงอยู่ระยองนะครับ แต่ผม ก็ไม่ท้อนะ จุดตรงนี้คือวังมรกตแล้วนะครับ ข้างหน้าเป็น วังไทรงามนะฮะ อีกร้อยเมตร นะเดี๋ยวผมพาชม ตรงวังมรกตก่อนนะครับ ตรงนี้คือวังมรกตนะครับ เสียงน้ำตกดังมาก นี่ครับ <laughs> บ่นอยู่บ้าน อยากมาเดินป่า มา เดินเส้นเข็ดเลยนะฮะ <laughs> ไป ถึงแล้วครับ วังไทรงามนะฮะ แล้วก็ข้างบน ผากล้วยไม้นะครับอีกสี่สิบเมตร เดี๋ยวผมพาดู นี่คือวังไทรงามนะครับ มันลงไปข้างล่างอีกไกลอ่ะ ดูนะฮะ มันลงไปอีก ลงไปอีก ผมจะไหวไหมเนี่ย ไปยังไงก็ต้องพาไปดู ตรงนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกวังไทรงามไม่รู้นะฮะ แต่รากไม้สวยมากเลย ไม่รู้ว่าต้นอะไร เขาไม่ได้เขียนบอกไว้ด้วยนะ ดวงเกงผมนะ เปียก <laughs> ถ้ากางเกงเปียก เสื้อไม่ต้องพูดถึงนะครับ น้ำหยดแล้วอะ ถึงแล้วนะครับผากล้วยไม้ แล้วก็ไป จุดอะไรนะ ช่องแคบนะครับ อีกสองร้อยเมตรนะ เดี๋ยวผมพาลงไปดู ผากล้วยไม้นะครับ เพราะตรงนี้หรือเปล่านะครับ เขาถึงเรียกผากล้วยไม้นะ ตรงนี้กล้วยไม้เยอะนะครับ มีหลายต้นเลยนะ ทั้งนั้นเลยนะฮะมีแต่ มีแต่กล้วยไม้นะ ตรงนี้น้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ดูทางไปนะครับ แต่ว่า ข้างๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ชันมากเลย ต้องเดินระวังระวังนะครับ ข้างล่างอะ ลงไปลึกเลย นะฮะ ทางตัวนี้มันแคบๆนะ และชันด้วย ผมก็ต้องระวังด้วย นะ ไป ดูทางตัวนี้นะ โหดจัดเลย ตัวนี้เป็นหน้าผา ลงไป เป็นผาเลย นะ มันจะมีเชือก กั้นไว้นะฮะ ในทางตรงเนี้ย โหดจัด โหดมาก ไปตรงนี้คือ น่าจะเป็นจุดที่หกแล้วล่ะนะฮะ ช่องแคบนะครับ นะแล้ว ข้างบนก็คือ น้ำตกหกสายนะครับน่าจะเป็นจุด สูงที่สุดแล้ว นะ เดี๋ยวผมพาไปชม น้ำตกช่องแคบตัวนี้ก่อน นะครับ ผมลงไปไม่สุดแล้วกันกลัวขึ้นมาไม่ได้ ชันมาก มือถือกล้องด้วยนะ ไป เราไปจุดสุดท้ายกัน อีกสี่ร้อยเมตรนะ ไหวไหม นี่คือเหงื่อนะครับ ไม่ใช่น้ำนะ ผมยังไม่ได้แตะน้ำเลยวันนี้ ดู อันนี้คือรอบที่สองนะไม่ใช่รอบแรก โอ้โห นี่คือเหงื่อนะครับ รวมกับรอบแรกอะ น่าจะเป็นแก้วอะ ดูทางขึ้นไปนะครับ สำหรับ สำหรับผมเนี่ย ถือว่าโหดสุดเลยนะ โหดมากอะ ดูกิ้งก่ายักษ์นะครับ ตัวใหญ่มากอะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ใหญ่จริงๆโอ้โห ถึงแล้วนะครับน้ำตกหกสาย มาพิชิตแล้ว สวยมาก กับบรรยากาศโดยรอบนะครับ อยู่คนเดียวเลย เหมาเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคน คงได้รับความบันเทิง ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า นะฮะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ